กำลังบันทึกใช้คลิปอ๋อค่ะแม่ และก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ฝากเมตตาฝากเอ็นดูสองหนุ่มด้วยนะคะแม่แม่จ๋า อุดหนุนผลไม้เพื่อสมทบค่าต้นสับปะรดให้กับน้องๆด้วยนะคะหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็เรียนเชิญได้จ้า สั่งสับปะรดเดือนละกี่ครั้ง เดือนละ2 ครั้งได้ค่ะแม่ ครั้งละ4,000 คะแนนค่ะแม่โอจ๋า ก็คันหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 15 วันจ้ะแม่ แต่เราก็หาหญ้าหาต้นไม้หาอะไรเสริมค่ะแม่ไม่ได้กินแต่ต้นสับปะรดอย่างเดียวนะคะ คันหนึ่งก็ประมาณ15 วันได้ค่ะแม่ ต้นสับปะรดมาส่งบ้านน้องแม็กก็คันละ4,000 คะแนนค่ะแม่จ๋า ช่วงนี้ก็ไลฟ์ผลไม้ก็ได้เก็บค่าต้นสับปะรดบ้าง บางวันก็ไม่ได้เก็บเพราะว่าก็ต้องซื้อหญ้าซื้อต้นกล้วยให้เขากินทุกวันค่ะแม่ ก็สะสมไปเรื่อยๆค่ะแม่ เพราะว่าเราก็ต้องซื้อทุกวันนะแม่ บางวันก็ได้เก็บบางวันก็ไม่ได้เก็บเนาะนะคะ ไหนจะน้ำมันตัดหญ้าอะไรด้วยค่ะแม่ ถ้าหาแปลงหญ้าได้บางทีก็เอาคะแนนไปซื้อหญ้าก่อนค่ะแม่โอจ๋าบางวันก็ไม่ได้เก็บนะคะ ค่าต้นสับปะรด โอ้ยแม่ออกไปตัดหญ้ายากค่ะแม่ หนักเหมือนกันนะหนักอยู่ค่ะแม่โอจ๋า บางเดือนก็ติดลบค่ะแม่ แต่ก็ไม่รู้ทำไงเนาะก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะแม่ ลำบากมากค่ะแม่โอจ๋าถ้าฝนตกแบบนี้นะแม่ เมื่อเช้าก็ได้มา3 รถ3 รถก็แบบทุลักทุเลอยากจะร้องไห้เลยแม่ทางเข้ามา ถ้ามอไซค์พ่วงรถเข็นนี่ก็ต้อง2 คน แล้วก็ซาเล้งขับคนหนึ่งค่ะแม่ ช่วงนี้แม่ควานก็จ้างคนไปช่วยแบกค่ะแม่เพราะว่าแบกเองไม่ไหว ต้องหาคนช่วยค่ะแม่คนหนึ่งทุกวัน ยิ่งฝนตกตกแบบนี้เนาะแม่โอจ๋าโอ้อยากจะร้องไห้เลยแหละแม่ ทางเข้าลำบากมากค่ะแม่โอจ๋ามันเป็นทางดินเหนียวเนาะแม่ฝนมาอย่างนี้น่ะ มันก็อยู่ข้างคลองด้วยบางทีก็กลัวมันลื่นลงคลองก็หลายครั้งแล้ว <laughs> เราเลี้ยงเขาเนาะเราอดได้ใช่ใช่ค่ะแม่ สวัสดีพี่โมเจนะคะ สวัสดีจ้า เพราะว่าช้างเขาก็ต้องกินทุกวันแม่เขาก็อดไม่ได้เนาะฝนตกก็ต้องไปค่ะแม่ อย่างไม่ได้วันหนึ่งก็ต้องได้มาแหละ2 รถ บางทีได้แต่หญ้ามา4 รถบางวันไม่อิ่มนะแม่ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเพราะว่ามันทางเข้ามันเข้าออกสะดวกนะแม่ แต่ว่าถ้าช่วงนี้หน้าฝนเอา หนักมากค่ะแม่โอจ๋าแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเราก็อยู่ตรงนี้น่ะ ค่าผลไม้หลักๆเลยใช่ค่ะแม่ ถามว่าตัวเองเหลือไหมแต่ละเดือนก็ไม่เหลือแม่ แต่ได้กินได้ใช้กับเขาไปวันๆอย่างนี้นะ เหลือก็เหลือแบบ ให้ลูกได้ไปโรงเรียนพายายไปหาหมอประมาณนี้แหละแม่ ยิ่งช่วงนี้ก็เงียบเหงาค่ะแม่ <laughs> บางวันได้สองตะกร้าก็ยังมี <laughs> บางวันได้ทานเชือกละ2 ตะกร้าก็มีค่ะแม่ หลักๆเลยตอนนี้ก็คือซื้อหญ้าค่ะแม่ เพราะว่าเราไม่มีต้นสับปะรดตอนนี้มันก็หญ้ามันก็จะหมดเร็วค่ะแม่ เพราะว่ามันลงแต่หญ้าอย่างเดียวเนาะ แต่ถ้าเรามีต้นสับปะรดแล้วก็เรามีหญ้าเสริมอย่างนี้มันก็ได้เสริมๆกันไปนะแม่ ฝากสองหนุ่มด้วยนะคะแม่โอจ๋า สวัสดีพังน้องบอทองนะคะ สวัสดีจ้า เมื่อเช้านี้ไม่รู้ว่าจะสงสารคนขับรถหรือว่าจะสงสารรถนะแม่เมื่อเช้าน่ะ ทุลักทุเลมาก เพราะว่าฝนมันก็ตกติดๆกันเลยน่ะ ทางยังไม่แห้งเลยตกมาอีกแล้ว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้ง7ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ แวะอุดหนุนผลไม้น้องๆทั้งสองเชือกด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า1ตะกร้า2ตะกร้าก็เรียนเชิญได้ค่ะ วันนี้กลับมาก็กว่าจะได้กินข้าวเช้าก็11โมงค่ะแม่โอจ๋าเช้าเที่ยงพร้อมกันเลยแม่ สวัสดีคุณแม่เพลินจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่จ๋า ควานคนเดียวดูแลสองเชือกเลยใช่ค่ะแม่ สองเชือกก็ต้องการกินเขาก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกนะแม่ ครึ่งต่อครึ่งเลยแหละ <laughs> ครึ่งต่อครึ่งเลย แต่ก่อนก็แบกหญ้าสองคนก็ไหวอยู่นะแม่ แต่ว่ามาวันนั้นแหละแบกหนักเกินสองคนแล้วมันติดต่อกันหลายวันแล้วทีนี้ปวดหลังแม่แบกไม่ไหวคนเดียวก็เลยต้องหาคนช่วยคนนึงค่ะแม่ทุกวัน ก็ต้องแบ่งค่าจ้างให้เขาทุกวันค่ะแม่ให้เขามาช่วยแบก ยิ่งหน้าฝนแบบนี้แม่หาออกไปหาหญ้าก็ยากลำบาก สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าสวัสดีทุกท่านค่ะ